ตั้งกระทะเจียวกระเทียมพอกระเทียมหอมแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ นี้เราใช้เนื้อไก่ส่วนที่เป็นน่องติดสะโพกเลาะเอากระดูกและหนังออกจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนำไก่ลงไปผัดกับกระเทียมจากนั้นก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซอสปรุงรสและน้ำตาลทราย หรือใครทานผงชูรสก็ใส่ได้เลยค่ะกะปริมาณน้ำมันหอยและซอสปรุงรสอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะส่วนน้ำตาลทรายใส่เล็กน้อยเพียงหนึ่งช้อนชา เสร็จแล้วใส่หอมใหญ่และพริกขี้หนูสวนซอยในส่วนของพริกก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะชอบเผ็ดก็ใส่มากพริกขี้หนูสวนจะมีความหอมของพริกและความเผ็ดก็จะมีมากกว่าพริกจินดาแต่ถ้าไม่มีพริกขี้หนูสวนก็ใช้พริกจินดาได้นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ผัดจนไก่สุกแล้วสุดท้ายใส่ใบโหระพาค่ะ คนไปมาแล้วตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายกินกับไข่ดาวหรือไข่เจียวอร่อยมากเลยค่ะไก่ผัดพริกขี้หนูสวนใบโหระพาลองไปทำดูนะคะ